สบายดีป้าลุง พบพ้อกับช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุง มื้อนี้น้องเยี่ยมมาหาเห็ดป้าลุงเอ้ย หาเห็ดผู้เดียว สิได้หรือบ่ได้ป้าลุง เยี่ยมหาเห็ดปวกป้าลุงเอ้ย มาเห็ดปวกหว่างวานนี่ บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ ไปเบิ่งกันป้าลุง ตามเนี่ยน้องเยี่ยมเก็บมื้อวานนี่ป้าลุงเอ้ย บ่อนน้องเยี่ยมเก็บเห็ดปวกมื้อวานนี่ป้าลุง นี่พ้อแล้วป้าลุง นี่เห็ดปวกป้าลุง เห็ดปวกป้าลุงเอ้ย บ่ออกบ่หลายปานใดป้าลุง เห็นอยู่สองสามดอก น้องเยี่ยมมาพ้อเห็ดอันป้าลุง เห็ดละโงกบานอยู่ลุ่มพู้นป้าลุง ว่าน้องเยี่ยมสิเอาได้หรือบ่เอาได้ ไปเบิ่งกันป้าลุง มันอยู่ทางในน้ำพู้นป้าลุง เห็ดละโงกก็ได้ โอ้โห สิเอาได้บ่ ได้แล้วป้าลุง เห็ดละโงก ดอกหนึ่งป้าลุงเอ้ย ถ้าเบิ่งตอนเยี่ยมเห็นเห็ดปวกเด้อป้าลุง เห็นแล้วป้าลุง เห็ดปวกป้าลุงเอ้ย นี่ เห็ดปวกมันบานนะป้าลุงเอ้ย สามสี่ดอกป้าลุงเอ้ย ทางพุ้นก็แม่น สองดอกป้าลุง มันออกบ่หลายบ่ คือบ่เห็นส่ำนี้ น้องเยี่ยมหาผู้เดียวเด้อป้าลุงมื้อนี้ น้องมอสน่ะเพิ่นยากเวียก เพิ่นก็เลยให้น้องเยี่ยมมาถ่ายคลิปให้ป้าลุงเอ้ย แต่ว่าบ่เห็นเห็ดปวก เห็นเห็ดปวกสองสามดอกหนึ่งป้าลุงเอ้ย ถ้าเบิ่งน้องเยี่ยมเห็นเห็ดปวกอีกเด้อป้าลุง น้องเยี่ยมมาพ้อเห็ดละโงกเหลืองป้าลุง ดอกหนึ่งป้าลุงเอ้ย นี่กำลังจุ่มๆเลยป้าลุงเอ้ย นี่ป้าลุง เห็ดละโงกเหลืองป้าลุงเอ้ย เห็นดอกเดียวอะ นี่ป้าลุง พ้อเห็ดปวกแล้วป้าลุง หากบ่หลายป้าลุงเอ้ย หน่อยหนึ่ง สองสามดอก นี่เห็ดปวกป้าลุง แดดส่องป้าลุงเอ้ย ตอนน้องเยี่ยมมานี่ยังทันละแดด พอน้องเยี่ยมมาฮอดป่าเห็ดละแดดละป้าลุงเอ้ย เห็ดปวกป้าลุง ทางพุ้นก็แม่น ถ้าเบิ่งตอนน้องเยี่ยมเห็นเห็ดปวกอีกเด้อป้าลุง เห็นอีกเด้อป้าลุงเอ้ย ดอกหนึ่งป้าลุงเอ้ย กำลังฟูป้าลุงดอกนี่ เห็นดอกเดียวป้าลุงเอ้ย มีแต่บ่อนเขาเจ้าเอาป้าลุงเอ้ย เขาเจ้ามาหาก่อนน้องเยี่ยมนะป้าลุงเอ้ย บ่ฮู้ว่าไผหาก่อนนะ ฮอดบ่มีฮอดเห็ดป้าลุงเอ้ย น้องเยี่ยมได้เห็ดสองสามดอกป้าลุงเอ้ย บ่ได้ ถ้าเบิ่งตอนน้องเยี่ยมเห็นเห็ดเด้อป้าลุง โอ้ย น้องเยี่ยมเห็นเห็ดปวกแล้วป้าลุง นี่ บ่อนเก็บลำเก่าค่ะป้าลุงเอ้ย นี่ เห็ดปวกป้าลุงเอ้ย สามสี่ดอก ทางพี้ก็แม่นเด้อป้าลุง นี่เป็นกะต่าเห็ด ทางพี้ก็แม่นป้าลุง เห็ดปวกป้าลุงเอ้ย ข้างนี้ก็แม่นเด้อป้าลุง ข้างนี้ เห็ดปวกอีกป้าลุงเอ้ย นี่ป้าลุง เห็ดปวกป้าลุงเอ้ย ถ้าเบิ่งตอนน้องเยี่ยมเห็นเห็ดปวกอีกเด้อป้าลุง เห็นเห็ดปวกแล้วป้าลุง ดอกหนึ่งป้าลุง นี่ดอกกำลังจุ่มๆ งามๆ เลยป้าลุงเอ้ย นี่ อยู่ในดินโพนป้าลุงเอ้ย เอาให้เบิ่งเด้อป้าลุง คือหักว่ะ มันหักป้าลุงเอ้ย น้องเยี่ยมสวนก็ยังหักคือเก่า ถ้าเบิ่งตอนน้องเยี่ยมเห็นเห็ดอีกเด้อป้าลุง <coughs> น้องเยี่ยมออกจากป่าแล้วป้าลุงเอ้ย บ่ได้ฮอดเห็ด มาเบิ่งผลงานน้องเยี่ยมว่าน้องเยี่ยมสิได้หลายปานใดป้าลุง นี่ป้าลุงเอ้ย ได้ส่ำนี้ป้าลุง เห็ดบ่มีป้าลุงเอ้ย เขาเจ้าเอาเบิดเลย น้องเยี่ยมก็เลยบ่ได้ <coughs> หาต่อไปป้าลุงเอ้ย เผื่อน้องเยี่ยมได้ หากบ่เห็นเห็ดป้าลุง มีแต่คนเอาก่อนล่ะป้าลุงเอ้ย เห็ดปวกป้าลุง นี่ดอกหนึ่งป้าลุงเอ้ย คือเห็นแต่ดอกเดียว ออกดอกเดียวนี่บ่ นี่ มันบานแล้วป้าลุงเอ้ย หาหมุนป้าลุง มีดอกเดียวนี่บ่ หรือว่าหลายดอกก็บ่ฮู้ มีแต่บ่อนเขาเก็บป้าลุงเอ้ย พู้นนะ พอมีแต่บ่อนเขาเก็บ เลยเห็นแต่ดอกเดียวป้าลุงเอ้ย บ่ได้ฮอดเห็ดซ้ำพู้น มีแต่บ่อนเขาเก็บป้าลุง ภาพบ่ชัดบ่คม น้องเยี่ยมขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อป้าลุง <coughs> บ่มีป้าลุงเอ้ย เขาเก็บเอาเบิดเลย ถ้าเบิ่งตอนน้องเยี่ยมเห็นเห็ดเด้อป้าลุง <coughs> น้องเยี่ยมสิเมือละป้าลุงเอ้ย น้องเยี่ยมบ่ได้เห็ดป้าลุงเอ้ย ถ้าพ้อกันอยู่เฮือนเด้อป้าลุง ถ้าพ้อกันอยู่เถียงละพุ้นละป้าลุงเอ้ย หาเห็ดก็บ่ได้ สิออกเมือละป้าลุงเอ้ย ถ้าพ้อกันอยู่เถียงเด้อป้าลุง
โอ้ ป้าลุงเอ้ย อันนี้ของพ่อน้องมอสไปเยี่ยงป้าลุงเอ้ย น้องเยี่ยมเพิ่นไปหามื้อเช้านี่ก็บ่ได้ พ่อน้องมอสไปเยี่ยงเมื่อคืนนี่ป้าลุงเอ้ย น้องเยี่ยมเพิ่นยังลอกเห็ดอยู่ป้าลุงเอ้ย
สบายดีป้าลุง
อันนี้เห็ดน้องเยี่ยมไปหานี่ แต่ว่านี่นะ
บ่ได้หลาย ของอีพ่อนั่น
ของน้องเยี่ยมป้าลุงเอ้ย น้องเยี่ยมกำลังสิลอกแกงป้าลุง
แม่น
น้องเยี่ยมเพิ่นสิลอกเห็ดแกงป้าลุงเอ้ย แกงเอง ทดลองฝีมือน้องเยี่ยมก่อนป้าลุง เพิ่นแกงสองเทื่อเลย แซ่บป้าลุงเอ้ย
แม่เข้าบ้านป้าลุงเอ้ย
แม่น้องมอสเข้าบ้านป้าลุงเอ้ย เข้าไปกับน้องบี้ เพิ่นย่างเข้า
แม่น
พ่อน้องมอสเพิ่นไปเงี่ยง เพิ่นก็ได้ส่ำเห็นนั่นแหละป้าลุงเอ้ย มันบ่ได้ เห็ดมันก็อยากหลาเบิดแล้วเนาะ
เห็ดมันก็อยากเซาออกแล้วป้าลุง
แม่น
ออก เพราะว่ามันออกหลายมื้อเลย
ออกหลายมื้อแล้วน้องเยี่ยมว่า
คนก็หาหลายกว่าเห็ดอีก
แม่น ว่าแล้วคนหา
วุ่นวันวุ่นวันวัน หาเห็ด ไผก็หา ไผก็หา ไปหม่องใดก็มีแต่เขาเอาเบิด
เขาเอาบ่
อือหือ
บ่ทันเขาบ่จักน้องเยี่ยม
จักคือจะไปแต่เช้าอยู่ได้
ไปแต่เช้าอยู่ หากบ่ทันเขาเนาะ
แม่น เขาว่าแต่เด็กๆ
แม่น น้องเยี่ยมบ่ทันเขา ป้าลุงเอ้ย ก็ทันก็คือสิได้หลายอยู่น้องมอสว่า
มีแต่บ่อนเขาเอา
คือว่ามาลอกของอีพ่อนะ
ลอกเบิดบ่
พอแกงบ่ซั่นน่ะ
กินพอสมควร
พอซะ สุกกันแหละ พ่อน้องมอสเพิ่นเมื่อยป้าลุงเอ้ย เพิ่นมาแต่หาเห็ด น้องเยี่ยมก็ไปหา ไปตั้งแต่เช้าๆ เบิ่งเลย
แม่น ไปแต่เช้า
ๆ แม่น ไปแต่เช้าๆ เห็ดปัดปันยังบ่ทันเขาซ้ำบ่จักเนาะ
ว้าย ก็แม่นก็มาแต่ตี 4 อยู่จ้ะ
เขาอันใด ป๊าด ตกกระดอกกระเดี่ยป้าลุง หาเห็ด
แต่เราก็บ่ทัน
ฉันละก็บ่ทันน้องเยี่ยมว่า
ป้านยังบ่ได้
ฮอดนี้มาขอลาไปคลิปแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมอสแหน่เด้อป้าลุง
สบายดี
เยี่ยมลอกเห็ดแกงป้าลุงเอ้ย